เรามาดูในข้อนี้ครับหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ศูนย์ห้า นะครับ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง นะพอเราดูโจทย์ปุ๊บเราต้องมองให้ออกเลยครับว่าตอนนี้เราต้องทำอะไรมันให้เขาให้ทำอะไรครับเขาให้หารแต่ตอนนี้ปัญหาของเราอยู่ตรงไหนครับปัญหาของเราก็อยู่ตรงที่ว่าตัวหารของเรานั้นยังเป็นจุดทศนิยมอยู่เห็นไหมครับ พอเป็นจุดทศนิยมอยู่เนี่ยเราต้องทำตัว ศูนย์จุดสอง นี่ให้กลายเป็นสองให้ได้นะ นะให้กลายเป็นสองให้ได้เพราะฉะนั้นก่อนที่มันจะเป็นสองได้เนี่ยเราต้องทำไงครับ นะพอเรามองออกปุ๊บเป็นสองให้ได้เราต้องเอาอะไรมาคูณนะ ให้ทศนิยมเลื่อนไปสองตำแหน่งเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องคูณด้วยเท่าไหร่ครับคูณด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหม นะหนึ่งร้อยทั้งทั้งอะไรครับ ทั้งตัวหารและตัว ทั้งตัวหารและตัวตัวตั้งนะเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มเลยนะครับ เราก็เริ่มเลย นะหนึ่งร้อยสิบเก้านะหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ห้านะครับ นะหนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสี่ห้านะครับ หาร ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับคูณด้วยหนึ่งร้อยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นครับ พอเราคูณด้วยหนึ่งร้อยทั้งตัวตัวตั้งและตัวหารแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะ ดังนั้นตอนนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับทศนิยมก็จะเลื่อนไปสองตำแหน่งใช่ไหมครับทั้งตัว ตัวตั้งและตัวหารนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ดังนี้ครับ คือเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ศูนย์จุดห้านะหารสองนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนเต็มแล้วนะทศนิยมก็จะเลื่อนมาสองตำแหน่งนะหนึ่ง สองนะก็จะไม่ได้เป็นตัวนี้นะตัวนี้ก็หนึ่ง สองนะจะได้เป็นตัวจำนวนเต็ม ดังนั้นต่อไปนี้เราก็สามารถจะทำไมครับตั้งหารได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตั้งหารกันดู อ่าเรามาตั้งหารเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สองหารด้วย หนึ่งหนึ่งเก้าสี่ศูนย์จุดห้า นะครับนะ เอาสองหารหนึ่งตัวแรกก่อนนะครับนะหารยาวธรรมดานะเอาสองหารหนึ่งตัวแรกหารได้ไหมหารไม่ได้ใส่ศูนย์ไว้นะครับ นะ แล้วสองหารหลักต่อไปก็คือหารสิบเอ็ดถูกไหมสอง ห้าสิบ สอง ห้าสิบ สอง ห้าสิบเพราะฉะนั้นเหลือเศษเท่าไหร่ครับสิบลบสิบเอ็ดเหลือหนึ่งนะ หารต่อไม่ได้ชักเก้าลงมานะครับสองอะไรครับสอง เก้า สิบแปด สอง เก้านะครับสิบแปดก็หารธรรมดานะ เหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษหนึ่ง นะเหลือเศษหนึ่งชักอะไรครับชักสี่ลงมาถูกไหม สองอะไรครับสอง เจ็ด สิบสี่ นะพอได้สิบสี่ปุ๊บแล้วทำไมครับ นะ ลบกันเหลือศูนย์นะ ชักศูนย์ลงมานะ สองหารศูนย์ได้สองหารศูนย์ได้ไหมครับได้นะใส่ศูนย์ แล้วชักห้าลงมาอีกที ใส่ศูนย์แล้วก็จุดนะชักห้าลงมานะสองอะไรหารห้าได้นะครับ สอง สอง สี่ สอง สอง สี่ แล้วไงต่อครับสอง สอง สี่เหลือเศษหนึ่ง นะ นะ เหลือเศษหนึ่งทำไมครับ มันมีทศนิยมอยู่แล้วนะครับใส่ศูนย์ได้เลยนะครับ นะสองอะไรครับสอง ห้า สิบ สอง ห้า สิบ เพราะฉะนั้นลงตัวพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ เราก็จะได้คำตอบก็คือ เท่าไหร่ครับ ห้า เก้า เจ็ด ศูนย์จุดสองห้า นะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ นะครับ โอเคนะครับก็หารไล่มาเรื่อยๆนะครับพอถึงตรงที่เป็นทศนิยมก็ใช้จุดนะครับ ถ้าหลังจากทศนิยมมาแล้วเนี่ย ก็สามารถจะมีศูนย์เติมได้ทันทีเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรยาก